กลุ่มธุรกิจตั้งถาวร ยึดมั่นคุณธรรม นำธุรกิจ ก่อตั้งขึ้นจากร้านรับซื้อข้าวเปลือกในชุมชน มีพนักงานเพียงไม่กี่คน ภายใต้การบริหารงานของคุณสถิตชูตั้งถาวร กว่า 40 ปี เราได้ดำเนินธุรกิจเติบโตออกเป็นธุรกิจหลายอย่าง ก่อตั้งเป็นกลุ่มธุรกิจตั้งถาวร ซึ่งธุรกิจในเครือได้แก่ ธุรกิจรับซื้อข้าวเปลือก จำหน่ายปุ๋ยเคมี เคมีเกษตร ภายใต้ชื่อร้านตั้งถาวร โดยมีวิสัยทัศน์ในการดำเนินธุรกิจ คือ ซื่อสัตย์เคียงข้าง บริการชุมชน ธุรกิจขนส่ง ภายใต้ชื่อ ห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งถาวรขนส่ง ธุรกิจปั๊มน้ำมัน ภายใต้ชื่อร้านตั้งถาวรบริการ ปีพุทธศักราช 2549 ได้เพิ่มธุรกิจจำหน่ายวัสดุก่อสร้าง ในชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งถาวรโฮมมาร์ทภายใต้วิสัยทัศน์ เราอยากให้ลูกค้าได้รับสินค้าที่มีคุณภาพและงานบริการที่ดี ธุรกิจผลิตและจำหน่ายคอนกรีตผสมเสร็จ ภายใต้ชื่อตั้งถาวรคอนกรีต โดยยึดวิสัยทัศน์ได้มาตรฐาน งานเสร็จเร็ว และล่าสุด ธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ภายใต้ชื่อห้างหุ้นส่วนจำกัดตั้งถาวรก่อสร้าง ปัจจุบันกลุ่มธุรกิจตั้งถาวรมีพนักงานมากกว่า 100 ชีวิต ในการดำเนินธุรกิจเราได้เติบโตขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง โดยได้รับการสนับสนุนจากลูกค้าผู้มีอุปการะคุณอย่างยิ่ง เราจึงยึดหลักคุณธรรมนำธุรกิจเสมอมา โดยการมุ่งมั่น สร้างสรรค์ และสนับสนุนกิจกรรมที่ทำประโยชน์ให้กับสังคมอย่างต่อเนื่อง เช่น ด้านส่งเสริมสังคม กิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษา โดยร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองบัว ต่อเนื่องยาวนานมากว่า 8 ปี กิจกรรมแห่เทียนพรรษา ร่วมกับชุมชน และวัดประชาสังคมบ้านซาด กิจกรรม 5 ธันวามหาราช ร่วมกับส่วนราชการ ผู้นำชุมชน และประชาชน จัดกิจกรรมเพื่อแสดงความจงรักภักดี ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมปลูกต้นไม้ วันพืชมงคล ที่วัดประชาสังคมบ้านซาด กีฬา 6 หน่วยงาน โดยเข้าร่วมแข่งขันกีฬาเพื่อสร้างความสามัคคีในชุมชน สนับสนุนกีฬาเยาวชน เข้าร่วมแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ต่างๆ เพื่อเสริมสร้างสุขภาพและห่างไกลยาเสพติด โครงการช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัย โดยมอบเงินช่วยเหลือให้ผู้ประสบภัย คือ นายสมานคงโสมา บ้านโคกเพชร ตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ และนายประจวบ สุวรรณกาโล บ้านโนนกลาง ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน โครงการมอบทุนการศึกษาระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนเมืองบัววิทยา เพื่อมอบโอกาสให้กับนักเรียนที่เรียนดี และมอบทุนการศึกษาระดับปริญญาตรี ซึ่งที่ผ่านมามีนักศึกษาที่ได้รับทุนการศึกษาจากกลุ่มธุรกิจตั้งถาวร ที่ประสบความสำเร็จ คือ นายมานพแก้วโกย อยู่บ้านเลขที่ 79 หมู่ 6 บ้านแคนบน ตำบลสะขุด อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมเคมี จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ปัจจุบันทำธุรกิจข้าวออร์แกนิกโภชนาการเพื่อสุขภาพขายในประเทศและต่างประเทศ นางสาวณัฐลิกาอ่อนศิลา อยู่บ้านเลขที่ 91 หมู่ 3 บ้านซาด ตำบลเมืองบัว อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ สาขาเอกวิชาภาษาไทย จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น ปัจจุบันทำงานบริษัทเอกชน ด้านส่งเสริมพนักงาน โครงการคุณธรรมจริยธรรม เป็นโครงการที่ส่งเสริมให้พนักงานเข้าปฏิบัติธรรมเป็นเวลา 7 วัน ที่วัดป่าหนองเกาะแก้ว อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เพื่อยึดหลักธรรมในการดำเนินชีวิต โครงการสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันพระและวันสำคัญทางศาสนาที่วัดประชาสังคมบ้านซาด โครงการตักบาตรทุกวันพุธเพื่อธำรง ส่งเสริม สืบทอดพระพุทธศาสนา กิจกรรมวันเกิดพนักงานเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและความสามัคคีในองค์กร โครงการช่วยเหลือพนักงานที่ไม่มีนาทำโดยการมอบข้าวให้กับพนักงานที่ไม่มีนาทำทุกเดือน กิจกรรมแข่งขันกีฬาภายในเพื่อส่งเสริมสุขภาพให้กับพนักงานและสร้างความสามัคคีในองค์กร โครงการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรพนักงานครั้งที่ 1 จำนวน 59 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 87,000 บาท โครงการมอบทุนการศึกษาแก่บุตรพนักงานครั้งที่ 2 จำนวน 57 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 84,500 บาท วันนี้เรายังคงเดินหน้าพัฒนาธุรกิจ พัฒนาพนักงาน และพัฒนาสังคมไปพร้อมกัน เพราะเราเชื่อว่าธุรกิจจะประสบผลสำเร็จได้ต้องอาศัย 3 อย่าง คือ ลูกค้า พนักงาน และธุรกิจ